ควายมองหน้าแล้วตอนนี้โอ้โอ้ไปแล้ว บรรยากาศการเลี้ยงควายริมทางวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ เรามาเจอคนเลี้ยงควายพอดีริมทางเพื่อนก็เลย แวะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ คุณยายมาเลี้ยงควายริมทางนะวันนี้ ข้างป่าทำเลเพื่อนตรงนี้เป็นป่าทำเลเนาะของตำบลนาดีเนาะ นี่ควายเยอะมากกำลังเดินกินหญ้าริมทางเนาะ เลี้ยงควายช่วงหน้าฝนก็ต้องเลี้ยงริมทางแบบนี้แหละเนาะไม่มีทางเลี้ยงไม่มีที่ คุณยายไม่มีสวนเยอะเนาะก็เลยต้องมาเลี้ยงริมทางเพื่อน ช่วงหน้าฝนเนาะตามทุ่งนาก็จะมีแต่ข้าวก็เลย ปล่อยไม่ได้เนาะก็เลยต้องมาเลี้ยงริมทางแบบนี้เอ คุณยายก็จะยืนอยู่ตรงข้างๆทางเนาะป้องกันไม่ให้ควายขึ้นไปบนถนน ควายก็จะอยู่ริมทางรอบๆป่าทำเลตรงนี้เนาะ นี่ ควายเยอะมากเลยเพื่อน วันนี้บังเอิญผ่านมาเจอพอดีเนาะเราก็เลยเก็บบรรยากาศ ฝูงควายกำลังกินหญ้า ริมทางบรรยากาศ ดีมากเลยตรงนี้อยู่ริมป่าทำเลของตำบลนาดีเนาะ เจอฝูงควายเยอะมากเลยตรงนี้ หญ้าขึ้นเยอะนะช่วงนี้ยังไม่มีใครมาเลี้ยงเพื่อน ส่วนมากก็ตัดข้าวตัดหญ้าตามทุ่งนาให้กินก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้มาเลี้ยงวันนี้คุณยายมาเลี้ยงเป็นวันแรกเลย คุณยายประเดิมวันแรก <laughs> ข้างๆป่าทำเลตรงนี้เนาะ น้ำเยอะเพื่อนช่วงหน้าฝนนี่กินหญ้าเสร็จก็กินน้ำข้างๆทางตรงนี้ได้เลยเนาะควาย สามารถกินหญ้าเสร็จก็กินน้ำได้เลยเนาะ ควายก็กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยหญ้ากำลังอ่อนๆเลย โอ้หญ้าเยอะมากเลยเพื่อน บรรยากาศการเลี้ยงควายริมทางฝูงควายกินหญ้าริมทางเนาะ อย่าขึ้นข้างบนถนนเด้ออยู่ข้างในถนนนั่นแหละโอ้ยข้างในถนนได้ยังไงเนาะ อยู่ข้างในเออคลองข้างข้างคลองเท่านั้นแหละอย่าเพิ่งขึ้นมา จะบอกว่าข้างในถนน ว่าไปนะ <laughs> โอ้ คนพูดเริ่มตากแดดเริ่มพูดไปทั่วแล้วตอนนี้ <laughs> อากาศร้อนเพื่อนอุตส่าห์ตากแดดนะตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศการเลี้ยงควายช่วงหน้าฝนนี่ ริมทางเลยตรงป่าทำเลเนาะ ป่าทำเลอยู่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไกลเด้อเพื่อนๆอยู่จังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละวันนี้ ไม่ได้เลยไปถึงร้อยเอ็ดเราวันนี้อยู่สุรินทร์นั่นแหละ <laughs> ชมฝูงควายริมทางตรงนี้เลยเนาะ ควายเยอะมากเลย คุณยายก็ยืนตากแดดเหมือนเรานั่นแหละเนาะ คุณยายเอากิ่งไม้มาเป็นร่มเพื่อนมาบังไว้ยืนอยู่ตรงนั้น ร้อนเหมือนกันเนาะคุณยายบอกว่าร้อนก็เลยเอากิ่งไม้มา ใช้กิ่งไม้ บังแดดบังลมไว้ บังแดดเนาะ วันนี้คุณยายมาเลี้ยงควายริมทาง คุณยายเอากิ่งไม้เพื่อนเอาบังแดดไว้เนาะแต่เราไม่มีกิ่งไม้ มันมีหมวกด้วยวันนี้มาเปล่าๆเลยเนาะยืนตากแดดเลยวันนี้ ตัวใหญ่มากเลยเนาะ น่าจะเป็นแม่พันธุ์เนาะควายของคุณยายเป็นแม่พันธุ์ ตัวเล็กกินหญ้าไปตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก โอ้โทรศัพท์กำลังร้อนเลยเพื่อนตากแดดเนาะตอนนี้ อะไร ควายก็มองหน้าเนาะไม่เคยเห็นโอ้ใครมาจากไหนมาถ่ายคลิปนี่ <laughs> เดินเรื่อยๆเดินริมทางไปเรื่อยๆเนาะ ยายเอากิ่งไม้บังแดดอยู่นู่นเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยริมทางเนาะกันควายขึ้นบนถนน ขึ้นบนทาง คุณยายก็ต้องยืนกั้นกั้นไว้ ใช้กิ่งไม้บังแดดไม่ให้ร้อนเนาะ โอ้เพื่อนสู้ชีวิตจริงๆเลยคุณยายเนาะ สู้ชีวิตใช้กิ่งไม้บังแดดเอาไว้ เลี้ยงควายริมทางยืนกั้นไม่ให้ควายขึ้นบนทางเนาะ เป็นบรรยากาศ ตอนช่วงกลางวันเลยวันนี้ของวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันสิบเจ็ด นำบรรยากาศการเลี้ยงควายช่วงหน้าฝน เลี้ยงควายริมทาง นำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอนช่วง กลางวันวันนี้ก็ แดดร้อนมากเลยเนาะคุณยายก็สู้เลี้ยงควายทั้งตากแดดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าไม่มีที่ให้ควายกินหญ้าก็เลยต้องมาเลี้ยงริมทาง ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ บรรยากาศแถวชนบทเนาะเพื่อน การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายการจะหาอยู่หากินของชาวบ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา ช่วงหน้าฝนเนาะ